สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่อง Kingdom of the Planet of the Apes ก็เป็นภาพยนตร์ลำดับที่ สี่ ของแฟรนไชส์ Planet of the Apes ฉบับรีบูต โดยเรื่องราวในภาค Kingdom จะเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ในภาค War for the Planet of the Apes โดยในตัวหนังเนี่ยเขาไม่ได้ระบุเจาะจงเวลานะครับ แต่เขาใช้คำว่า many generation คือจะกี่ปีไม่รู้แต่ว่าห่างกันหลายช่วงอายุพอสมควร ซึ่งมันก็นานพอที่เหตุการณ์ในภาคสามภาคก่อนหน้านี้จะกลายเป็นเรื่องเล่ากลายเป็นตำนานที่เหล่าวานอนเล่าปากต่อปากกันมา โดยเนื้อหาเรื่องราวในภาค Kingdom ก็จะโฟกัสไปที่โนอาห์วานอนหนุ่มแห่งเผ่าอินทรีที่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเผ่าของโนอาห์ได้ถูกอีกเผ่าหนึ่งโจมตีทำให้สมาชิกเผ่าอินทรีแล้วก็ครอบครัวของโนอาห์โดนจับไป โนอาห์จึงรีบเดินทางไปเพื่อหวังที่จะช่วยครอบครัวแล้วก็เผ่าอินทรีของเขา แต่ระหว่างทางเนี่ยโนอาห์ก็ได้พบกับเมมนุษย์สาวปริศนาที่ต้องการเดินทางไปยังที่ที่กลุ่มเผ่าอินทรีโดนจับไว้เพื่อตามหาสิ่งของบางสิ่งบางอย่างทำให้ทั้งโนอาห์แล้วก็เมถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะไม่ค่อยไว้ใจกันแต่ก็ต้องร่วมมือกันเพื่อจุดประสงค์ของตัวเอง และทั้งคู่จะทำสำเร็จได้หรือไม่ ต้องไปติดตามรับชมใน Kingdom of the Planet of the Apes เรื่องนี้ผมก็จัดให้อยู่ในหมวดหมู่หนังภาคต่อที่ดีเทียบเท่ากับภาคก่อนหน้านะ คือไตรภาคก่อนหน้านี้ทั้งภาค Rise ภาค Dawn แล้วก็ภาค War เนี่ย ส่วนตัวผมนะ ผมชอบในระดับที่มันเท่าๆกันอะคือถ้าเป็นกราฟก็คือมันค่อนข้างที่จะเท่ากันเลย คือมันไม่ได้มีความรู้สึกที่ภาคไหนมันจะโดดเด่นเกินหน้าเกินตาภาคอื่นๆในไตรภาคอะคือโอเคว่าในแต่ละภาคเนี่ยมันก็มีข้อเสียมีส่วนที่ผมไม่ชอบในแต่ละภาคนะ แต่ว่าพอเอามาเกลี่ยๆกันแล้วเนี่ยความชอบโดยเฉลี่ยมันค่อนข้างจะเท่าๆกัน มันไม่ได้ทิ้งห่างกันมากทำให้ภาพรวมของไตรภาค Planet of the Apes ฉบับ Reboot เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีคุณภาพเป็นไตรภาคที่ดีอ่ะพูดง่ายๆ ซึ่งในภาค Kingdom ก็ถือว่าเป็นหนังภาคต่อที่ดีนะสำหรับผมอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นภาคต่อแบบโดยตรง แต่ว่าภาค Kingdom สามารถที่จะบอกเล่าแล้วก็สานต่อสิ่งที่ไตรภาครีบูตเขาทิ้งไว้ให้อ่ะได้อย่างน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆ สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะก็คือเรื่องปมคอนฟ lict ระหว่างวานอนกับมนุษย์ที่มันคือหัวใจหลักของแฟรนไชส์เรื่องนี้อ่ะคอนฟ lict ที่ว่าท้ายที่สุดแล้วมนุษย์กับวานอนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ที่มันล่มสลายไปได้หรือไม่ ซึ่งไอ้คอนฟ lict ที่ว่าเนี้ยก็ยังคงถูกสานต่อแล้วก็ เป็นการสานต่อที่แบบยังคงความเข้มข้นเอาไว้ได้ดีมากๆ เพราะว่าในตอนจบของเรื่องครับ ตรงนี้จะมี spoil นิดนึงนะ คือตอนจบของเรื่องเนี่ยฝ่ายมนุษย์สามารถที่จะ activate ปรับองศาดาวเทียมทำให้มนุษย์ที่รอดชีวิตอยู่ตามบังเกอร์หลบภัยหลายๆกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อสามารถที่จะ connect กันระหว่างกลุ่มต่างๆได้แล้ว และแน่นอนว่ามนุษย์เนี่ย ก็ยังคงหวังที่จะชิงดาวเคราะห์ดวงนี้คืนจากเหล่าวานอน ซึ่งตรงนี้เนี่ยในมุมมองของฝ่ายมนุษย์นะครับ วีรกรรมของตัวละครเมย์คือวีรกรรมที่โคตรกล้าหาญแล้วก็เป็นการจุดประกายความหวังของมวลมนุษย์เลย ในขณะเดียวกันเนี่ยเหล่าวานอนก็ยังคงไม่ไว้ใจมนุษย์อยู่ดี อย่างตัวละครโนอา วานอนหนุ่มที่ได้ฟังเรื่องราวในยุคอดีตจากรากา ลิงอูรังอูตังนักวิชาการเพื่อนใหม่ของโนอา ที่บอกว่าในอดีตมนุษย์กับวานอนอาศัยอยู่ร่วมกัน แต่ว่าสิ่งที่โนอากับผองเพื่อนได้เห็นจากหนังสือเรียนของเด็กๆในบังเกอร์แห่งหนึ่ง มันเป็นภาพของวานอนที่เป็นฝ่ายถูกกักขังอยู่ในกรงไม่ต่างอะไรกับสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ ภาพที่โนอาเห็นมันช่างต่างกับเรื่องราวที่โนอาได้ฟังมาอย่างมาก ซึ่งในช่วงท้ายของเรื่องนะครับ บทสนทนาระหว่างเมย์กับโนอาช่วงท้ายเรื่องเนี่ย มันก็เป็นฉากที่ตัวละครสองตัวมาบอกลากัน แต่ว่ามันเป็น dialogue ที่สำคัญมากๆนะ ใจความมันประมาณว่าเมย์เนี่ยบอกกับโนอาว่าสิ่งของในบังเกอร์ อุปกรณ์สิ่งก่อสร้างเทคโนโลยีไอเดียความคิดอะไรต่างๆเนี่ย มันล้วนถูกสร้างโดยมนุษย์ แล้วก็เป็นของมนุษย์อ่ะ เป็นสิ่งที่เหล่าวานอนมันไม่อาจจะเข้าใจได้ ขณะเดียวกันเนี่ยโนอาก็ตอบกลับไปประมาณว่ามนุษย์ต้องการให้วานอนกลับไปอยู่ในจุดที่พูดไม่ได้หรือว่ากลับไปมีสติปัญญาเป็นแค่สัตว์แบบเดิมหรอ พวกมนุษย์ถึงจะพอใจอะไรประมาณนี้นะครับ มันช่างเป็นการบอกลาที่โคตรตึงโคตรตึงจริงๆเลย ซึ่ง dialogue ดังกล่าวเนี่ยมันก็ย้อนไปที่ conflict หลักของเรื่องคือมนุษย์กับวานอนสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้หรือไม่ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าไอ้เรื่องปมประเด็นความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับวานอนเนี่ยถูกสานต่อแล้วก็ถูกบอกเล่าได้อย่างดีแล้วก็ยังคงความเข้มข้นตรงเนี้ยผมชอบมากๆ แล้วก็นอกจากเรื่องปมประเด็น conflict ที่ผมชอบแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือ ชอบบรรยากาศโดยรวมของเรื่องนะ คือมันเหมือนกับเป็นการพาคนดูไปสำรวจโลกหลังหายนะ โลกแบบ post apocalypse ในจักรวาล Planet of the Apes ฉบับ reboot นะครับ โดยคนดูเนี่ยแทบจะสำรวจโลกไปพร้อมๆกับโนอาเลย ซึ่งส่วนตัวนะผมชอบอะไรที่แบบมัน post apocalypse อยู่แล้ว มันก็เลยถูกใจถูกใจในจุดนี้เป็นพิเศษนะครับ ส่วนงาน production พวกฉากหรือว่างานเทคนิคพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรให้ตินะ ส่วนการเล่าเรื่องก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ เล่าเรื่องไปเรื่อยๆ คือเนื้อหาเรื่องราวเนี่ยเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ แต่ว่าแต่นะครับมันก็มีข้อเสียในตัวของมันก็คือช่วงกลางๆเรื่องของหนังครับ มันจะมีจังหวะที่รู้สึกอืดๆรู้สึกย้วยๆอยู่พอสมควร คือด้วยวิธีการ บอกเล่าเรื่องราวที่แบบไปเรื่อยๆเนี่ยโอเคข้อดีคือมันทำให้คนดูค่อยๆซึมซับค่อยๆรับรู้เรื่องราวไปพร้อมๆกับตัวละครแต่ว่าข้อเสียเนี่ยไอ้พวกจุดเร้าจุดเร่งอารมณ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่ง Impact กับคนดูมากพอนะครับแล้วก็จังหวะโมเมนต์แปลกๆหรือว่าจังหวะอีหยังวะเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะในเรื่องนี้ซึ่งมันไม่ได้เป็นแผลที่ใหญ่อะไรเลยมันออกจะเป็นแผลเล็กๆซะด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าถ้าแผลเล็กๆแต่ว่ามันจำนวนเยอะเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกแบบตังหงิดตังหงิดเนี่ยระหว่างดูอย่างฉาก boss fight สุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่ามันโคตรจะ cliché เลยอ่ะคืออารมณ์แบบกะแล้วว่ามันต้องมาแบบนี้ <laughs> มันก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆโคตร cliché เลยจริงๆแต่ว่ามันยังดีไงมีด้านอื่นๆมากลบให้มันก็เลยพอจะมองข้ามตรงนี้ไปได้ ก็สรุปแล้วกันนะครับสำหรับ Kingdom of the Planet of the Apes เอาแบบสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะสำหรับผมเป็นทั้งหนังภาคต่อและภาคต้นที่ดีมากๆคือตัวหนังมันรับมรดกตกทอดจากไตรภาคเดิมเนี่ยนำมาสานต่อมาบอกเล่าในรูปแบบในสไตล์ของตัวเองมีทิศทางของตัวเองที่มันดูแล้วมันแตกต่างกับไตรภาคเดิมอ่ะคือมันมีองค์ประกอบมันมี element ในไตรภาคเดิมอยู่เพียงแต่ว่ามันถูกนำเสนอในรสชาติใหม่ๆมีทิศทางใหม่ๆแล้วก็มีความเป็นหนังปูเนื้อเรื่องอ่ะเป็นหนังภาคต้นอ่ะที่มันดูน่าสนใจแล้วก็ลงตัวมากๆถ้าถามว่าผมชอบไหมเนี่ยผมตอบได้เลยว่าชอบมากๆแล้วก็มีคำถามคลาสสิกครับคือคำถามที่ว่าเราต้องดูภาค Rise ภาค Dawn ภาค War มาก่อนไหมถึงจะดูภาคนี้รู้เรื่องสำหรับผมนะตอบได้เลยว่าจำเป็นต้องดูมาก่อนมากๆไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่างในเรื่องนี้เลย คิดเห็นยังไงบ้างครับกับ Kingdom of the Planet of the Apes ใครที่ดูแล้วชอบไม่ชอบตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ Dopaiherr ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปก็เช่นเคยครับถ้าชอบคลิปวิดีโอพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ